ทุกหมู่เราได้เข้าร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อ แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อดวงจิตวิญญาณของเหล่าบรรพชนผู้ก่อร่างสร้างแปลงเมืองมาณโอกาสบัดนี้ขอเทพเทวาทั้งหลายได้โปรดเอตเมตตาเสด็จลงประทับณพระพราเทวาเสวยเพื่อรับเครื่องสักการะสังเวยปัตรีบูชาบรรณาการอันประณีตที่เราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้จัดไว้แล้วโดยลำดับการณกาลบัดนี้ เทวีผู้มีฤทธิ์ ทรงสถิตปกปัฐพีทุกถิ่นสถาน ขออัญเชิญพระธรณีนี้เป็นพยาน อุดมการเลิกดีสีมงแล้วสังขาตังโลกวิทูตันนิพุติงนะโมพุทธายะนะมะมะทะทะพะมะนะยะถาพุทโมนะ เมื่อแม่อยู่แล้วขอเชิญแม่พระธรณีเปิดธรณีสารให้ปวงเทพเทวาเสด็จมาเป็นประธานในพิธีให้สิทธิ์สำเร็จผลด้วยเถินโอมศิวะนารายณ์ ขอเลิกชัยเบื้องบน ขอบารมีพระแม่ธรณีเปิดธรณีสารณการบัดนี้อินทรีณวันทสโนโอมแม่พระทั้งห้าพระองค์ ขอข้าเจ้าทัพเจ้าป่าเจ้าเขาอีกทั้งพญายมในใต้ล่าทั้งหลาย ขอจงมาชุมนุมห้องรองประสิทธิประสาทพรขอให้พิธีกรรมในวันนี้จงเกิดมรรคเกิดผลเกิดสัพพสิริมงคลสมบูรณ์พูนผลณมณฑลพิธีอันศักดิ์สิทธิ์สารากลางจังหวัดศรีสะเกษแห่งนี้ทุกท่านทุกคนเถิดโอมศิวะนารายณ์จงเปิดสี่ทิศแปดทิศจงมาจุติณการบัดนี้ด้วยเถิด โอมนะโมนมัสการอหังเมธาสาธุสรณังปัญจพุทธานามามิหัง นะโมยมสิตวายะอหังรัตตุมานารายณวรังเทวังพรหมทาตามหาวิยัง